โอ้โห
โอ้ข่อยเอาเงินเหลืออยู่หาร้อยนี่เสียแล้วเบิดนี่
เห็ดเต็มเลยครับวันนี้ น้องน้องโป๊ปกับคุณยายกับคุณตาพากันไปเก็บเห็ดมาจากในป่านะครับ
ว่าท่านในใจได้ของยาย ยังไงใจดอก
ได้เต็มเลยครับ ตอนนี้กำลังล้างกันนะครับ นี่นะครับมันมีเห็ดอะไรบ้าง
ก็เห็ดป่านี่แหละ เออ
อ๋อเป็นเห็ดป่าทั้งหมดเลยนะครับ นี่นะครับ สวยมากงามมาก เพื่อนๆทานเป็นไหมครับ เอาไปแกงนะครับ อร่อยมาก
นี่เห็ดป่ามันมีแต่เห็ดป่าเลย
โอ้โหเต็มเลยครับ ล้างออกมาสะอาดมาก โอ้เห็ดเต็มเลย หนูเอาหัวเข่าออกไปหน่อย น้องปุ๊บครับ มีเห็ดอะไรบ้างครับ
อันนี้เห็ด
นี่นะครับ น้องปุ๊บไปเก็บมากับคุณย่า คุณยายทั้งหลาย เห็ดน้อย
เห็ดน้อยใหญ่
ครับมีอีกไหมครับ
ใช่ครับ
มีอีกไหมครับ
เออมีครับ
โอ้
เด็ดน้อย
เอาไปทำอะไรกินครับเนี่ย
เอาไม่ทำอาหารกินอันนี้เห็ดน้อย
อืม ไปทำอาหารกิน
ไม่ได้เห็ดแล้วนะมันนะครับ
ครับ
สวยมากครับ
ครับ
สวัสดีค่ะเอ้าบุด